ครับอู้ย่างหน้านี่งามอีหลีครับนี่
ทุกแถวนี่จะ มีหัวสปริงเกอร์ครับ
อู้นี่ บักย่างหลายเลยครับ
ผมบ่ได้เอาอาหารมาหว่านให้รอบบางหันนี่ย่างหวานเลยครับต้นนี้เป็นบักเงาะครับ ผมเอาตัวอย่างของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามา ผมมักครับก็เลย เห็นเราทรงงานก็เลยเฮ็ดนำเล่าเนี่ยครับอันนี้ครับผมปลูกไว้นาที่บ่ได้ตัดดอกครับ ปลูกไว้เป็นฮ่ม เดี๋ยว ถ้าคุ้มกันใบหลายๆผมก็จะเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้ครับ
ขอแต่มันครับ บ้านเฮานี่บ่อึดตายดอกครับสวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านสายโท2เหนือนะครับตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูการ ปลูกต้นไม้ป่านะครับและก็มีการทำการเกษตรอีกหลายอย่างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับ น้องสายฟ้านะครับและวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะครับสำหรับท่านใดที่ ฟังภาษาอีสานออกก็ น่าจะ พอดีเลยนะครับ มองนี้มันหลายปานใดเนาะพื้นที่นี่
พื้นที่มีเก้าไร่ครับผมเก้าไร่
เห็นว่ามันมีกก กกไม้เนาะมีกกยางหน้านี่
ครับปลูกยางนาครับเป็นแนวรั้วไว้ครับ เป็นกันชายแดนไว้ครับ
คือปลูกอ้อมเลยเนาะ
ปลูกอ้อมเลยครับผม ปลูก400ต้นครับ
400ต้น
ครับ
ซื้อมา ต้นละได้ยินแม่ว่าต้นละ8 บาทแม่นบ่
แม่นครับต้นละ8 บาทเท่านี้ครับ
อ๋อ ต้นค่ามือนี่แล้วเนาะ
ครับปลูกหนาแล้งเลยครับ
ปลูกใส่นาแล้งเลย
แม่นครับเอาน้ำมาหดเอาน้ำครับ
อ๋อมีการรดน้ำนำ
ครับ ให้ ส่งมาให้เพิ่นปลูกครับ พอดีมัก อยากมาเฮ็ดการเกษตรครับ ก็เลยเฮ็ดเป็นแนว กันชนไว้น้ำครับ พอดีมัก เห็นพระเจ้าอยู่หัวเรา เป็นต้นไม้ของพ่อครับ
ครับ
ก็เลย ปลูกไว้ ตอนนี้ก็2 ปี 10 เดือนแล้วครับ
โอ้อันนี้อายุของมันก็คือ2 ปี 10 เดือน
ครับผม
กกไม้
นี่
นี่คือกกไม้ที่บ่ทันฮอดอายุ3 ปีนะครับแต่ว่าต้นงามแล้วนะ
ทั้งนี้แพะมันกัดครับ มันก็เลยบ่
เอามีคนเลี้ยงแพะนำบ่แถวนี้
แม่นครับเพิ่นเลี้ยงปล่อยมามันก็เลยเข้ามากินครับ มันก็เลยโตบ่ค่อยต้นใหญ่ปานใดครับ
ครับ
แต่ว่าต้นใหญ่ก็อยู่ทางพุ่นครับ
นี่ครับกกไม้อายุ2 ปี 10 เดือนครับนี่
ครับ
ปลูกระยะห่างนี่ได้วัดบ่ครับว่ามันเท่าไหร่นี่
น่าสิ2 คูณ 2ครับ2 เมตรครับละ
1 เมตร2 เมตรระยะห่างอยู่ที่2
ครับ
เมตรนะครับ2 เมตรต้นหนึ่ง2
ครับ
เมตรต้นหนึ่งแต่ว่าข้อเด่นก็คือว่า ปลูกเป็นแถวเดียว
ครับ เข้าปลูก เขามาทางแดนเฮาอีก3 เมตรครับ อย่ามันไป
อ๋อหมายถึงว่าเฮา บ่ได้ปลูกติดแดดเลยเฮาปลูกเยื่นเข้ามาข้างใน
ครับ แม่นครับ
3 เมตรเป็นหยังคือ เยื่นเข้ามา3 เมตรครับ
ย่านข้างเคียงเขา เว้ามันเดือดร้อนครับ เดี๋ยวมันสิไปคุ้ม ป่ามันเขาครับ ก็เลยต้องเฮ็ด มันมีกฎหมายอยู่ครับ ให้เลื่อนมา 3
ครับนี่ครับก็คือ เรื่องการปลูกต้นไม้นะครับ ระยะตามกฎหมายก็คือ ถูกต้องเลยนะครับ ระยะ 3 เมตรนะครับ ถ้าจะปลูกต้นยางนานี่เนาะนะครับ ห่างจาก บริเวณที่เป็น แนวชายแดนเนาะแนวเขตแดนนะครับ
ครับ
อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร ซึ่งต้นไม้นะครับ ก็ถือว่านู่นนะครับฝั่งนู้นยิ่งงามนะครับ นอกจากปลูกต้นไม้แล้วมีการเลี้ยงวัวด้วยป่ะครับนี่
แม่น
เดี๋ยว
อันนี้
พาไปเบิ่งงัวจังหน่อย
ได้ครับ อันนี้ก็สิเป็นแปลงหญ้าครับ แต่ว่าตัดออกไปแล้วครับ
เดี๋ยวนี่ครับข้างหลังนี่ครับนี่ ครับ
ครับ
ข้างหลังนี่ที่เป็นแปลงหญ้าเนาะครับเนาะ
แปลงหญ้าเนเปียครับ แต่ว่า
หญ้านี่เปียนะครับ
ก็ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วครับ
พื้นที่ประมาณ2-3 ไร่ครับบางนี้ครับ
ครับ
แล้วก็บางนี้มีการเลี้ยงงัวนำนะครับ
เป็น อันนี้ก็เลี้ยงงัวครับ อันนี้ก็เป็นขี้งัวครับ ที่เอาออกจากคอกงัวซุมื้อเลยครับ ให้ ไว้ไปเฮ็ดปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ต่อไปครับ
นี่ งัวเฮ็ดปุ๋ยครับนี่ครับโอ้เดี๋ยวหาปอง ซองมึงงัวก่อนจังหน่อย
นี่ครับ เขามาทางนี้กันเลย กำลังกินหญ้า
โอ้ยงัวบักยางงามเลยครับ
เป็น
นี่ การเลี้ยงงัวนะครับ ได้ยินว่าน้องสายฟ้าตะกี้ไปเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มงัว
ครับ
แม่นบ่ครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่สระบุรีครับ ไปเป็นลูกน้องเขาครับ ที่นี่อยากกลับบ้านก็เลย ให้ผู้เฒ่า เฮ็ดไว้รอปีหนึ่งครับ มาเจาะน้ำบาดาลแล้วก็
เฮาก็ส่งเฮ็ดงานแล้วส่งเงินมาให้พ่อกับแม่เนาะ
ครับ
พ่อกับแม่ก็เป็นคนเบิ่งคนดูแลให้
ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เจาะบาดาลรอครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ก็จะเป็น งัวลูกคอกเจ้าของครับ
อันนี้พันธุ์หยังครับนี่
อันนี้บราห์มันลูกผสมครับ
บราห์มันลูกผสมนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับมีตัวน้อยตัวใหญ่มีหลายตัวเลยครับ
ตอนแรกเป็นงัวไทยธรรมดา ก็มาผสมเทียมเอา ให้มัน ก็สิได้ลูกออกมา งามกว่าเก่าครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงัว F1 อยู่ครับ มานี่มานี่
นี่ครับคือการนำประสบการณ์นะครับ จากการไป เฮ็ดฟาร์มงัวนะครับ อยู่สระบุรีนะครับ ประสบการณ์มาพอสมควรแหละนะครับ ตอนนี้น้องสายฟ้านี่อายุ 25 ปีนะครับเรียนจบม.6 แล้วก็ออกไปหาประสบการณ์ชีวิตไป
ครับ ไปเลี้ยงงัวอยู่ต่างจังหวัด
ครับไปเลี้ยงงัวอยู่ต่างจังหวัดอยู่สระบุรีนะครับบัดที่นี่ก็เอาความรู้มาเพราะว่าอยากสิกลับบ้านนะครับ
ครับ เดี๋ยวมาอยู่กับบ้านกับพ่อกับแม่ครับ
เดี๋ยวอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
ครับครอบครัว
นี่ครับนี่
มา
ลึงกันหลายครับนี่ เปิดปึ๊บกับมาปั๊บเลยครับนี่
อันนี้ก็เมื่อวานเพิ่งผสมไปครับตัวนี้ โอ้โหลูกสาว
เนี่ยมันมื่นมันมื่น
ครับเป็นขอกปูนอยากมื่นนะครับ
เออ ครับ
กำลังให้หญ้าครับ
ครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะครับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้
ครับ
พื้นดินมันมื่นจักหน่อยนะครับมันมื่นจักหน่อยแต่ว่าหน้าแล้งนี่บ่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับ โอ้ครับ
นี่ครับ
นี่ก็แม่ลูก ตะกี้มีอยู่สองตัวนะครับ
อืม
ที่นี่ มันก็ผสมไปก็ออกแพร่พันธุ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ
จั่งซี้
เริ่มต้นจุดเริ่มต้นจาก2โตนะครับเฮ็ดให้หลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ เอาบัดนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งหม้องเพิ่นปลูกแนวที่ ให้รายได้นะครับ ก็คือเฮ็ดบักพริกครับมื้อนี้
บักพริกก็เก็บไป จนจะวายแล้วล่ะครับ พอดีพี่ บ่ได้นัดกันไว้ก็เลยถ้ามาช่วงนั้นก็งามอยู่ครับ
อืม บักพริกนี่เฒ่าแม่เพิ่นว่าประมาณ ปีกว่า2ปีแล้วนะครับนี่
2 ปีแล้วครับ อันนี้มันจนยัง บ่ได้ขายแล้วล่ะครับ
ครับ
เก็บไว้กิน แต่ก่อนน่ะขายได้เงินหลายหลายเลยครับ
ครับ
ได้ละประมาณเป็นหมื่นนะครับ
โอ้ขายได้เป็นหมื่นนะครับปลูกแค่2ในร่องยางร่องเดียวนี่ครับ
บ่ครับ นี่ครับ ปลูกหมดเลยครับ ปลูกสี่ห้าหกร่องพู้นล่ะครับ
อืมปลูกหลายบัดทีนี้หม้องนี้ก็มีการปลูกบักม่วงพันธุ์อิหยังครับนี่
อันนี้เป็นอกร่องครับ อกร่องเพิ่งติดหน่วยปีแรกดกครับ
อืมนี่ครับ
หวานครับ
บักม่วงอกร่องครับนี่
เก็บไปบาง อันนี้ก็เลยสิทำ บำรุงต้นมันใหม่จะเอา
บักม่วงนี่แค่2ปีแม่นบ่ครับ
ฤดูกาล แม่นครับ
นี่ครับ2ปีได้หน่วยนะครับนี่
อกร่องครับ
ซื้อพันธุ์มาแต่ไสครับ
ซื้อมาจากปากช่องเลยครับ
โอ้ปากช่องแล้วก็อันนี้บักเขียบครับ
แม่นครับ อันนี้บ่เกี่ยวกับพันธุ์ ฝ่ายเขียวเกษตร2ครับ
อืมนี่ครับหน่วยบักอย่างใหญ่เลยครับนี่
อันนี้พอเราเก็บไปแล้วล่ะครับ
อ๋ออันนี้คือหน่วยที่มันเหลือซื่อๆแม่นบ่ครับ
เหลือเลยครับ อันนี้ปล่อยให้นกมันกินครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แถว หน่วย
เอานี่ๆบักม่วงก็มีหน่วยไม่มีดอกอยู่นั่น
ครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหน่วยดอกมันนะครับ แต่ว่าบักทุเรียนนี่มันต้นใหญ่อยู่มันแต่ว่ามันบ่งาม
ครับเฮ็ดยากอยู่ครับ
มันเป็นจั่งใดเนาะใบมัน
ตอนแรกมันงามอยู่
คือทรงสิตาย
ผมใจร้อน ผมเอาปุ๋ย ที่บ่ได้หมักมาใส่ครับ
อืม
ทีนี้มันก็เลย หยุดชะงักเป็นราไปเลยครับ
อ๋อครับนี่ แต่ว่าคือก็ว่านี่มันสิมีร่องรอยว่ามันสิงะใหญ่ไอ้แบบว่า
ก็
ให้ดอกอยู่เดะครับนี่
คือว่า
ดอกมันนี่
สงสัยมันเกิดอาการสิตายแล้ว มันก็เลยทำพันธุ์ต่อครับ
อืม
ก็เลยสิออกดอกมา
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
ถ้าเราบ่เด็ดดอกมันออกต้นมันก็สิตายครับ
แต่ว่าใบมันเนาะ
ใบไหม้ครับ ผม
ใบไหม้ มันอาจสิร้อนเนาะมันถูก
แม่นครับ ผมใส่ปุ๋ยหลายนำครับ
ไอ้ใส่ปุ๋ยหลายเราอยากให้มันงามโพด
แม่นครับ อันนี้คือต้องไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบักม่วง
นี่ๆออกดอกแล้วครับนี่
บักม่วงบ่าวใต้ครับนี่
อ๋อโอ้มะม่วงเบาใต้นี่
มีฮอดหน่วยครับ
โอ้นี่ๆๆหน่วยมันนี่เป็นหน่วยแล้วครับนี่
ครับ
มะม่วงเบาใต้ครับ
ซุปีนี่เป็นปีที่แล้วเป็นเต็มต้นเลยนะครับ มันกำลังเริ่มออกชุดแรกเขา
นี่ครับปลูกบ่แม่นว่าปลูกแต่อกร่องครับเบาใต้ก็ปลูก
ครับ
ทั้งข้างนี่กล้วยครับนี่
กล้วยเก็บไป
อันนี้กล้วยพันธุ์หยังน้อนี่เนาะ
อันนี้เป็นหอมทองครับ
โอ้เป็นหอมทองนะครับนี่
ปลูกเป็นที่เลี้ยงต้นไม้ไว้ซื่อดอกครับ
โอ้ขนาดปลูกพี่เลี้ยงยังบักอย่างใหญ่
ก็ได้ขายแน่แล้วขายหน่อมันขายเครือมันครับ
ขายหนอขายเครือนะครับนี่ครับเป็นการปลูกผสมผสานอีหลีนะครับ อันนี้เขาไปเรียนรู้มาจากไสครับนี่
ผมเบิ่งนำ YouTube นำครับ
โอ้เบิ่งใน YouTube เอา
ผมเบิ่งนำ YouTube เอาแล้วก็
นี่ครับ นี่ครับหน่วยมันบักอย่างงามเลยครับเนี่ยเขียวนะครับ ต่อไปก็สีออกสีเหลืองนะครับ ตามชื่อมัน
ครับ อันนี้เป็นยางนาชุด ที่ว่ามันบ่โดนแพะกินครับ
โอ้นี่ครับเนี่ยคุณน้องสายฟ้าบอกว่านี่เป็นต้นยางนะครับต้นยางนาที่บ่ถูกแพะกินมันสิใหญ่กว่าครับนี่อายุ2ปี10เดือนครับนี่
ครับ
ป๊าดคืองามคักแท้เนาะ
ทางใต้นี่ก็พอเราเอาแก้วมังกรมาปลูกไว้ครับ
ปลูกแก้วมังกรหัวแต่ปลูกแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับเพิ่งปลูกวังเดือนที่แล้ว
นี่ครับนี่เออได้แนวคิดที่ดีครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่เคยเห็นไผปลูกเด้นี่
ครับบ่รู้ว่าจะใหญ่บ่ใหญ่อันนี้มัน
นี่ครับ เอามาเสียบๆไว้ซื่อกะว่ามันให้มันใหญ่ไปเนาะอนาคตครับ
ปลูกทุกตามแนวฮอดพุ่นเลยครับ
โอ้ยของกินหลายครับนี่ครับ อันนี้ต้นผงชูรส
ครับใบให้บักหอยทองครับ
เออนี่ครับ
พอดีเลี้ยงหอยสีทองไว้อยู่ครับ
เลี้ยงหอยนำ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับต้นยางนาครับนี่ใหญ่คักครับนี่4เมตร5เมตรได้เลยครับต้นนี้นี่
ครับ
แต่ว่ามันทรงสิคืออยู่เด้ครับที่ว่าเอาไอ้อันนี้ไหมมาเสียบไว้ทั้งข้างมันนี่ไหม
แก้วมังกรครับ
แก้วมังกรนี่ไหมเออเดี๋ยวสิลองเอาไปเฮ็ดอยู่สวนด้วยกันครับทรงสีงาม
พอดีเห็นคนในหมู่บ้านเขาไปปลูกนำต้นไม้มันขึ้นนำกันครับ
โอ้อย่างดีเลยครับ
แต่ว่าอาจจะเก็บกินลำบากแน่ถ้ามันขึ้นสูงครับ
แต่บ่เป็นหยังเขามีไม้ต่อยเอา
ครับ
อันนี้บักพร้าวนี่เป็นบักพร้าวน้ำหอมบ่ครับ
แม่นครับบักพร้าวน้ำหอมไอ้เขาว่าบ้านแพ้วบ่ผมซื้อมาปลูกแต่
อันนี้เฮาสั่งเขามา
ผมซื้อในอำเภอเฮาเลยครับ ไปซื้อในตลาด
อ๋อซื้อในอำเภอบ้านกวดเฮานี่เนาะแต่ว่าเขาว่าเป็นบักพร้าวบ้านแพ้วแต่ว่ามันก็ทรงสิคืออยู่ดอกครับเพราะว่ามันทรงเตี้ยๆอีหลีล่ะนี่
ปลูกได้ประมาณ
เบิ่งก้านมันก็น่าสิแม่นได้เลยครับ
วังแร่แรงที่แล้วนี่ครับ
แรงที่แล้วเอ้าก็บ่ทันพอปีเลยครับหั่น
บ่เลยครับ
โอ้บ่ทันพอปียางงามเลย
ประมาณ 8 เดือนนี่แหละครับมัน
บัดที่นี่เห็นว่ามันมีการติดตั้งอันนี้ ระบบน้ำนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับ
ระบบน้ำเป็นระบบ โซลาร์เซลล์ครับ ดูดบาดาลขึ้นมาครับเจาะบาดาล แล้วก็วางท่อเลยครับ
ครับ
ไว้นำต้นไม้เฮาครับ นี่ครับ ทุกแถวนี่จะมีหัวสปริงเกอร์ครับ
อันนี้มีสองเลยเนาะ
ครับ แต่ละต้นมีสอง
อันนี้น่าที่เป็นบักหยังน้อยนี่เนาะ บัก
เป็น
บักกระท้อนเนาะ
ครับ สะท้อนครับ
กระท้อนหวานนะมั้งนี่
แต่ว่าปัญหาคือแมงครับ แมงนี่ฮ้ายแฮงครับ แมงจีนูนอยู่บ้านผมนี่ กินบ่เหลือเลยครับ กินใบขึ้นมาใหม่นี่ ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติไปเลยครับ
เฮาได้ใช้สารเคมีบ่ครับ ในการกำจัดแมลง
แบบมันหลายแฮงผมก็ใส่อยู่ครับ ใส่ฉีดยามคืนครับ ฉีด เพราะว่าถ้าบ่ฉีดเฮาก็สิบ่ได้หยังเลยครับ หมายถึงมันกินยอดเบิดเลยครับ ต้นไม้เฮาก็บ่ใหญ่ครับ
ครับ ส่วนมากมันสิกินต้นอิหยังเป็นหลัก
กิน
กินซุต้น
แม่นครับ ใบไม้ต้นใดอ่อนๆนี่สิกินเลยครับ แตกใบอ่อนมา บักเงาะนี่บ่เหลือเลยครับ
โอ้ บักเงาะก็ปลูกนำ
ปลูกครับ บักเงาะ บักมังคุดก็ปลูก นี่เป็นบักสีดาครับทางพี้
ครับ นี่มาเบิ่งบักสีดาครับ อันนี้ฝรั่งครับ ฝรั่ง
เป็น
อันนี้เลี้ยงอิหยังครับนี่
อันนี้เป็นบ่อพักน้ำ แล้วก็ปล่อยเลี้ยงปลานิลนำครับ ก็ได้จับจากนี่ไปกิน เวลาบ่มีกับข้าวก็มาตกในบ่อนี่ครับ
โอ้ นี่ครับ ถือว่า 9 ไร่นี่จัดสรรพื้นที่ได้ดีหลายเด้อครับนี่
แต่ว่าผมบ่ได้เอาอาหารมาหว่านให้เบิ่ง ลืมเอามา นี่เป็น
นี่ครับ อู้ อันนี้คือหน่วยใหญ่แต่นี่ <laughs> มีอยู่สองหวีครับ แต่ว่าหน่วยบักอย่างใหญ่เลยครับนี่
ครับ เพิ่งตัดไป
ทีโต นี่ครับ อันนี้มีหน่วยน้อยๆหน่วยหนึ่ง แต่ว่าหน่วยนั้นมันมีหน่วยใหญ่ๆเลยครับ นี่ โอ้ บักม่วงก็กำลังงามครับ ต่อไปอนาคตอีกจัก 5 ปีนี่ บ่อึดแต่ฮ่มแล้วครับ
ทำได้ 2 ปีครับ
เอานี่ครับ มุมบักสีดาครับบาดนี้
เป็น เพราะว่าฝรั่งกิมจู ผมจะเฮ็ดบ่ได้แค่หน้าฝนครับอยู่นี่ ผมปล่อยครับ เพราะว่ามันแมงหลายแล้วก็รสชาติมันบ่ดีครับ
โอ้ นี่ๆๆ กวางครับ กวาง มันมากินครับนี่
ครับ
อันนี้ตอนนี้น้อยนี่ออกจับมันไปซนกันเล่นครับ
ตัวนี้ขาประจำเพิ่นแหละครับ ตัวนี้อยู่หม่องเดียวเลยครับนี่ สองตัวนี้ แมงคาม
แมงคาม แมงคาม
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นแมงคามนะครับ แต่ว่าอันนี้บักสีดาน่าสิอัด เพราะว่าบ่ได้ห่อเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้โซนห่อก็ต่างหากครับ เพราะว่ามันหน้าแล้งเฮ็ดยาก เอ้ย หน้าฝนเฮ็ดยากครับ
ครับ
แมงจะเข้าไปกัดครับ เราก็เฮ็ดให้มันเน่า
ครับ
ผมก็เลยปล่อย จะมาบำรุงเอาหน้าหนาวกับหน้าแล้งครับ หน้าฝน
มันสิออกไอ้แบบใดครับ หมายถึงว่า
ออกทั้งปีเลยครับ
ออกหมดปีเลย
แม่นครับ นี่ครับ หมู่นี้ผมบ่ได้ห่อครับ ปล่อยเลยนี่ บัดนี้แมงก็จะมากิน แมงวันทองก็จะมากิน จะได้เน่าก็เป็นปุ๋ยตกลงใส่ดินครับ ก็จะเป็นปุ๋ยต่อไป
ครับ เดี๋ยว อยู่บ้านผมคือกันครับนี่
ครับ
มีอยู่สองต้น แต่ว่า ตกจั่งซี้ล่ะ
อันนี้เก้าต้น
กิน อันนี้มีเก้าต้น
ครับ
โอ้เก้าต้นก็เก็บขายนำบ่ทันพู้นแหล้วคันมันห่อ
ขาย ขายได้ครับนี่ แต่ว่าหน้าฝนผมบ่เฮ็ดเอาซื่อๆมันเฮ็ดยากครับ
อืม
อันนี้ก็
เอาอันนี้ครับนี่น่าสนใจครับนี่
อันนี้เพาะกล้า
เบี้ย บัก ผักอีตู่ครับ ภาษาไทยเรียกว่าแมงลักนะครับกับโหระพาครับนี่
ครับ
เป็นกล้านะครับ แล้วค่อยเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้มีการเลี้ยงปลานิลด้วยนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็เป็นหอยครับ
อันนี้มีเลี้ยงหอยนำ
<laughs>
เอาละครับบาดนี้มีเลี้ยงหอยนะครับบาดนี้เอา
หอยทองครับ แต่ว่าเลี้ยงไว้บ่ได้กินหรอกครับ มีแต่นกกับปูดมากินหมดครับ
ว่า
เพราะว่า
มันอันนี้คือตัวใหญ่แล้วแม่นบ่นี่
อันนี้ตัวใหญ่นี่นกกินหมดแล้วเดะครับ เหลือแต่ตัวรุ่นๆน้อยๆมีแต่เปลือกกองกันเต็มเลยครับ
เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ให้มันมากินครับบาดนี้
ต้อง มีตะข่ายมากันไว้ครับ
อืม
แต่ว่าผมก็บ่อยากฆ่ามันนั่นล่ะ กินเหลือก็ค่อยเหลือส่ำใดก็ส่ำนั้น
โอ้ยจิตใจงามหลายครับ
เพราะว่าเราบ่ได้เอาไปขายครับ ไว้กินแกงใส่ ผักขี้เหล็กครับ เวลายายเพิ่นมักแกงใส่
อืมโอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยข้างๆกับปลูกบอนครับนี่
ครับ
โอ้ เฮ็ดซุอย่างซุแนวอีหลีครับถือว่าเฮ็ดเกษตรได้อย่างดีนะครับหลักสูตรนี่บ่มีการไปเรียนนะครับเป็นเบิ่งจาก
คุณ
YouTube ว่าซั่นครับ
ครับ
อื้อ
อันนี้ก็สิเป็นทุเรียนต้นที่มันน่ะรอดกำลังฟื้นครับ ผมใส่ปุ๋ยหลายเกินครับอันนี้
อืม
เพิ่งฟื้นจากใบหล่นมาครับ
อ้อเอาเดี๋ยวเบิ่งระยะยาวห่ามันฟื้นแล้วฤดูฝนนี่
ครับ
เราสิได้รู้แล้วว่าคันเราใส่ปุ๋ยหลายโพด
แม่นครับ
มันอาจสิเฮ็ดให้เรา
ใจร้อนเกินไปก็
เสียดายได้นะครับ
เฮ็ดให้ อันนี้ก็
นี่ครับอู้ยดูแลดีหลายครับนี่พู้นน่ะ ต้นทุเรียนแต่ละต้นครับ
อันนี้เป็นบักเงาะครับ บักเงาะนี่ใบไหม้คือกัน เพราะว่าผมใส่ ขี้ไก่ต้นละสอบผมเอามาใส่เบิดเลยครับ
โอ้
ใส่โคนนี่ ผมคิดบ่ได้หมักครับ ก็เลยร้อน ก็เลยเฮ็ดให้ใบไหม้
อืม อยู่บ้านผมคือกันครับที่ปลูกไว้ต้นหนึ่งก็คือต้นไอ้ บักมังคุดใส่เป็นสอบคือกัน พอหั่นจั่งซี้แล้วตายจ้อย
ครับ
นี่ครับมะละกอครับบักหุ่งบักหุ่งครับนี่
อันนี้บักหุ่งก็เก็บไปส่งแม่ค้า
โอ้
ตลาด ขายตำบักหุ่งแล้วเดะครับ
อืม
เพิ่นสั่ง
แสดงว่าตอนนี้นี่ เรามีผลผลิตไปให้แม่ค้านี่ตลอดเลย บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่งครับ
แม่นครับ มีช่วงนี้แหละที่หน้าฝนฝนมันเร่งเพิ่นปลูกผักปลูกบ่ได้ครับ
อืม
ก็เลยบ่มามันก็บ่ค่อยมีหยังปานใด
ครับ
ถ้าช่วงจากปลายฝนไปฮอดแล้งนี่ถ้ามานี่สิปลูกเลยครับนี่ เพิ่นก็เฮ็ด ก็ตอนนี้กำลังสิเพาะเบี้ยพริกไว้ ครับโหระพาแล้วก็ปลูกถั่ว
อืม
ที่ ปลูกแปลงนี้ครับ พอดีฝนเร่งกับปลูกยากก็เลยเอาไว้ก่อนครับ
ครับ โอ้นี่ครับมันโคนนี่มันนี่หลายหลาย
ครับ
เก็บไปส่งแม่ค้าเลยนะครับ
หนักครับ
<laughs> นี่ครับ
เลยโคน
นี่ครับ
ถิ่มเลย
ไอ้9 ไร่นี่คือเฮ็ดทุกอย่างนี่แรงงานหลักมีอยู่3คนนี่ครับมีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องสายฟ้า
ครับ แล้วก็มียายนำครับยาย
มียายคุณยายยายเรากำลังเก็บบักพริกอยู่
มาซอยแหน่เมื่อใดว่าง
ครับ
อันนี้นี่ขึ้นบ่ทันเลยครับแมงกินเบิด
โอ้เนาะ
แมงกินนูนบ้านเฮานี่ยากครับ
แสดงว่ามันออกมาหลายครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นต้นที่มันเหลือเนี่ยต้นทุเรียนที่เหลือจาก บ่เข้มปุ๋ยกำลังฟื้นครับ
ครับ เอานี่บักมี่ครับเอาไปนี่ขนุนนี่
ครับ
เป็นจังไดนะครับให้ผลผลิตเราไปครับบักมี่นี่2 ปีนี่
ให้แล้วครับปีรอบบางหันนี่ย่างหวานเลยครับต้นนี้
ต้นนี้บ่ครับหวานที่สุด
แม่นครับมีต้นเดียวเนี่ยที่หวาน
มันเป็นบักมี่พันธุ์อิหยังครับนี่
จน นาผมซื้อมาหลายสายพันธุ์แล้ว พอได้ผู้เฒ่าเรา เอาปลายออกบ่ได้เบิ่งครับ
อืม
อาจจะเป็นทวายปีเดียวบ่ครับต้นนี้ แต่ว่ารสชาติดีแฮงครับ
แสดงว่าต้นนี้เนาะพ่อแม่เราเว้าสู่ฟังอยู่ว่า
ครับ จะได้
รสชาติดีหลาย
ตอน จะได้เสียบกิ่งอยู่ครับ
อืม
ทำการตอนเอาไว้อยู่
เอาต้นนี้ไปใส่ต้นอื่นก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
ทางปุ่นก็สิ เป็น ไม้ยางนาอ้อมเลยครับ
ครับ
พี่บ้าทางมีบ่ล่ะครับยายเราเก็บ
ครับ
พริกอยู่
ครับ
โซนมัน ตรงนี้
นี่ครับอุ้ยถือว่าบริหารจัดการพื้นที่ดีๆนี่ครับบ่ได้เฮ็ดเกษตรอย่างเดียว เฮ็ดทุกอย่างครับนี่ปลูกมันก็ปลูกครับนี่
ตอนแรก
เนี่ย
หม้องนี้เป็นสวนแตงโมเลยครับ
ฮะ
ก่อนสิปลูกมันปลูกแตงโมกับแคนตาลูปครับ
โอ้
ขาย
นี่ครับผมก็เป็นลูกค้าอยู่ครับเพิ่นเอาไปส่งไปขายให้ผมอยู่
บัดนี้ <laughs>
แคนตาลูปกับบักแตงโมครับ
มีลูกบางหันเก็บ
นี่ครับอู้ยางนานี่งามอีหลีครับ ภาพออกสิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าฝนมันสิตก นี่ครับ
อันนี้ก็สิเป็น หญ้าครับปลูกไว้ ให้งัวนำล่ะครับ
อืม นี่ครับเขตแดนก็สิเป็นหม้องเฮาย่างพี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ละห่างมา3 เมตรครับนี่ครับเวลาปลูกต้นไม้ครับเฮาต้องป้องกันว่า ย้านมันไป รบกวนพื้นที่ข้างเคียงเฮาสิบ่ได้มีปัญหาครับ ปลูกขยับเข้ามา3 เมตรครับ ถือว่าเป็น มาตรฐานครับมาตรฐานตามกฎหมายนี่ครับ
ตอนรอบแรกที่สั่งมาผมสั่งไม้ป่ามา หลายชนิดอยู่ครับ
อืม
ที่นี่ก็เลยเอาไปปลูกอยู่สวนยางหมด
ครับ
บัดนี้แม่เราก็เลยเอายางตะยางนามาปลูกตรงนี้ครับ
อืม
มีพวก ไม้แดงมะฮอกกานี หลายหลาย
ครับสวนนั้นอยู่หลังร้านน่ะเนาะร้านเสื้อเนาะ
ครับ ปลูกไว้ในร่องยางเลยครับ
อืม ครับนี่ครับยายเราก็มาเก็บบักพริกครับ
ยาย อันนี้ก็ที่
หม่องนี้เลี้ยงหยังครับนี่
อันนี้เป็นบ่อพักน้ำครับแต่ก็ปลานิลครับเลี้ยงปลานิลเอาปลานิลมาปล่อย ประมาณ ห้าคู่ห้าแม่นี่แหละครับ
โอ้โหนี่นี่นี่ บักอย่างหลายเลยครับ
ผมบ่ได้เอาอาหารมาหว่านให้
นี่ขนาดบ่ได้เอาอาหารมันเห็นคนมันก็มาแล้ว
ครับ
แสดงว่าเฮามีหยังหลายแบบนี้เฮาก็ต้อง มีคนมานอนเฝ้าเนาะน้องสายฟ้านี่นอนเฝ้าอยู่นี่แล้วนะครับเนาะ
ครับ ก็เฝ้างัวนำครับ แต่ว่าก็ทางหน้าก็จะเป็นบ้านพี่น้องเจ้าของนี่แหละครับ เพิ่นก็เบิ่งให้อยู่ นำ
ครับเลี้ยงปลานิลปลาหยังนั่นนี่ครับยายเราก็ปลูกบักพริกครับเก็บบักพริกบักหยังนี่แหละครับนี่ ผักอีตู่ก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งบักพริกนำยายครับว่าเราเก็บได้หลายปานใดครับ ครับป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ยได้เป็นคู่ครับ อันนี้เก็บไปส่งไสครับยายนี่
ส่ง น้องไปขายตลาด
ไปขายตลาดอันบ้านกวดเฮานี่บ่ครับยาย
นิคมนี่ลูก
โอ้ตลาดนิคมยามมื้อเช้านะครับเนาะตลาดนิคม โอ้สุดยอดบักพริกซุมื้อนี้มันโลจักบาทครับ
โลละ 40เขาก็เอาไปขายต่อลูก
ครับเขาก็เอาไปแบ่งๆเป็นถุงเนาะครับเนาะ
เออเขาก็ไปกรอกถุงขายเขาก็ใส่แน่
ครับ
ใส่เครื่องพุ่นละ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ขอแต่มันครับ บ้านเฮานี่บ่อึดตายดอกครับ
ขันมันก็บ่อึดดอกลูก
คันมันปลูกมันหยังขอแต่ว่ามีน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับแม่ใหญ่เรามัน โอ้สุดยอดครับนี่แนมไปนี่ อย่างงามเลยครับ
จ้า
กกยางนานะครับ เป็นทิวเป็นแถว ปลูกมันครับ ปลูกมันกับปลูก <laughs> เอาทุกอย่างไม้ยางนากับปลูกได้ยินมื้อนั้น
เอาตัวอย่าง
มาถามต่อพอแล้วว่า คนขายอันโอ่งแล้วมาถามบ่ครับ ว่า เราสิให้ต้นละ 1,500 บ่ครับต้นยางนาอายุ7 ปี
นะเพิ่นน่าสิถามพ่อละมั้งครับผมอันนี้ผมก็บ่ทัน
ครับ
แน่ใจ แต่ถ้าต้นใหญ่มันก็อาจจะแม่นครับผม
ครับ
อันนี้ครับผมปลูกไว้น่าจะบ่ได้ตัดดอกครับ ปลูกไว้เป็นฮ่ม เดี๋ยว ถ้าคุ้มกันใบหลายๆผมก็จะเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้ครับ เชื้อเห็ดละโงกมาลงไว้ ให้มี แต่ว่านี่ก็ให้ใบมันคุ้มก่อนครับ
ครับ
ปีหน้าก็สิเริ่มเอาเชื้อมาลงนั่นแหละครับ
ครับ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ครับคือการเฮ็ดการเกษตรนะครับของ น้องสายฟ้านะครับ อยู่ที่ สายโท 2เหนือนะครับ
ประสาท
ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับคือ ความตั้งใจของน้องที่อยากมาอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้อายุ 25 ปีขึ้นเบิ่งครับ ต่อไปนี่ น้องเริ่มต้นได้ขนาดนี้แล้ว นะครับ อายุ 30 ปีบ่ต้องห่วงครับกกไม้กกไหลนะครับ พืชพันธุ์ต่างๆ เติบโตงดงามแน่นอนนะครับงัวก็มีนะครับหญ้าก็มีให้งัวครบองค์ประกอบอยู่หม่องนี้ แนวอยากแนวกินนะครับ ปูปลาหน้าน้ำมีครบถ้วนทุกอย่างนะครับ นี่ครับคือว่าถือว่าเป็นต้นแบบเลยนะครับ เป็นต้นแบบที่ดีนะครับ
ต้นแบบที่ดีคือ ผมเอาว่าตัวอย่างของ ในหลวงรัชกาลที่ 9มา ผมมักครับก็เลย เห็นเลาส่งงานก็เลยเฮ็ดนำเลาเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้มีอยู่มีกิน
แสดงว่าเอาแนว ทฤษฎีของเรามาเลยนะครับ มา ปรับประยุกต์ใช้นะครับกับพื้นที่ของเจ้าของนะครับ แม้ว่าเฮาสิบ่มีน้ำเฮาก็สามารถไป เขาเรียกว่าหยังก็ไปสูบน้ำเนาะ
ครับ
ใส่โซลาร์เซลล์โซลาร์หยังนะครับ
เจาะบาดาล
เจาะบาดาลนะครับ
มี
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาก็สิหยุดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณน้องสายฟ้าหลายๆครับที่ให้ความรู้กับเฮาวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม